สวัสดีครับ ผมเบิ้มจาก TorqueThailand Channel ครับ วันนี้เราพาเพื่อนๆไปดูรถรุ่นล่าสุดจากทาง Ford นะครับผม โดยเจ้า Ford ตัว Ranger Wildtrak ตัว V6 นะครับผมซึ่งรุ่นนี้ถือว่าเป็น Best in Class ในเรื่องของรถยนต์ที่มีขุมพลังแรงม้ามากที่สุดในกลุ่มรถกระบะเดียวกันนะครับผมซึ่งมีพลังจากเครื่อง V6 3.0 ลิตรที่ 250 แรงม้าเลยทีเดียว นอกจากนี้ก็ถือว่าเป็นรถรุ่นหนึ่งที่มีราคาค่าตัวที่ค่อนข้างสูงที่สุดในกลุ่มกระบะเช่นเดียวกันนะครับผมกับราคาค่าตัวที่ 1,519,000 บาทนะครับผมเรามาดูใน 7 สิ่งที่แตกต่างของเจ้า Ford Ranger นะครับตัว Wildtrak V6 ตัวนี้ว่ามีอะไรแตกต่างจากตัว Wildtrak ในรุ่นก่อนนะครับผมที่เราเห็นเนี่ยในเรื่องหน้าตาเนี่ยก็แทบจะไม่ได้แตกต่างจากในรุ่นก่อนมากนักนะครับผมสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่าเจ้าตัวนี้แตกต่าง จากภายนอกครับมีอยู่ 3 โหมดใหญ่ๆ ก็คือ 1 ก็คือตัว Ambient V6 นะครับที่อยู่บริเวณแก้มทั้งสองข้างนะครับผมซึ่งจะบอกให้เรารู้ว่าเนี่ยคือรถที่มีความพิเศษแล้วก็แตกต่างนั่นเองนะครับผมอันดับที่ 2 ก็คงเป็นในเรื่องของตัวล้อนะครับผมในล้อของเจ้า Ford Ranger Wildtrak ตัว V6 เนี่ยจะมากับล้อขนาดขอบ 20 นิ้วนะครับซึ่งจะเป็นลายเดียวกับที่ใช้ใน Everest ตัวท็อปนั่นเองนะครับก็ถูกมาบรรจุอยู่ในเจ้าRanger Wildtrak V6 ตัวนี้เช่นเดียวกันครับ แล้วก็ในส่วนอันดับที่ 3 ก็คือในเรื่องของตัวไฟ Zone Lighting นะครับผมซึ่งระบบไฟเนี้ยถือว่าเป็นระบบออปชั่นใหม่ที่ถูกมาบรรจุในรุ่น V6 เท่านั้นนะครับผมโดยในไฟตัวนี้สามารถเปิดปิดได้ในทุกๆรอบคันนะครับผมซึ่งสามารถช่วยให้ที่มืดนะครับผมให้มีความสว่างมากยิ่งขึ้น เพิ่มความปลอดภัยให้ผู้ใช้งานนั่นเองนะส่วนในอันดับที่ 4 ก็คงเป็นเรื่องของขุมพลังนะโดยขุมพลังของเจ้า Ford Ranger V6 เนี่ยมากับขุมพลังดีเซล common rail เทอร์โบเดี่ยวนะครับผมที่ให้พลังแรงม้าอยู่ที่ 250 แรงม้ากับแรงบิดที่ 600 นิวตันเมตร ซึ่งความโดดเด่นของเครื่องตัวนี้คือเป็นเครื่องที่ผลิตในประเทศอังกฤษนะครับผมและถูกนำเข้าชิปปิ้งเข้ามาที่ประเทศไทยมาประกอบที่ประเทศไทยแล้วบรรจุอยู่ในรถ Ford Ranger V6 คันนี้นั่นเองนะครับผมระดับที่ 5 ก็คือเป็นเรื่องของเกียร์นะครับผมในเจ้า Ford Ranger V6 นี้ครับได้มีการเอาเกียร์ e-shifter นะครับผมมาใช้ในเจ้าตัวนี้เป็นเกียร์ไฟฟ้านั่นเองนะครับผมทำให้เจ้ารถคันนี้มีเรื่องของเบรกมือไฟฟ้าแล้วก็ดิสเบรกมาร่วมอีกด้วยนะครับระดับที่ 6 นะครับผมก็คงเป็นในเรื่องของระบบขับเคลื่อน all wheel drive นะครับผมซึ่งแบบเป็น full time demand ซึ่งสามารถแปรผันได้ตามการขับขี่นั่นเองจะสามารถแปรผันแต่ละล้อได้ตั้งแต่0ถึง100รวมถึง 50-50 ได้นะครับทำให้สามารถใช้ในการลุยได้ทุกสถานที่นั่นเองนะครับ ซึ่งถือว่ามีความโดดเด่น แล้วก็น่าสนใจอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือในส่วนของช่วงล่างนะครับผมอังฟอร์ดนะครับผมในระดับที่ 7 เนี่ยก็จะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของช่วงล่างพอสมควรนะครับ ได้มีการเพิ่มในส่วนของปีกนกนะครับ เป็นแบบอลูมิเนียม แล้วก็มีการเสริมตัวคาน ของเครื่องยนต์นะครับที่มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นรองรับเครื่องยนต์ที่มีน้ำหนักมากขึ้นประมาณ 70 กิโลนั่นเองนะครับผมทำให้มีความโดดเด่นมากในเรื่องการใช้งานนั่นเองนะครับผมและส่วนในเรื่องความปลอดภัยหรือความน่าอุ่นใจเนี่ยเจ้า Ford คันนี้ถือว่ามาได้อย่างครบครันเลยทีเดียวระบบความปลอดภัยยังมีให้ครบเช่นเดียวกับในรุ่นก่อนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ Adaptive Cruise Control แบบ Stop and Go นะครับระบบLane Keeping หรือระบบต่างๆที่มีมาให้ในความปลอดภัยที่มีเคยมีอยู่นะครับมีมาให้อย่างครบครันซึ่งถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีการปรับเปลี่ยน พอสมควรเลยทีเดียวนะครับนอกจากนี้ในเรื่องของหน้าจอ 12 นิ้วตรงกลางนะครับได้มีการ เปลี่ยน supply ให้มีความละเอียดแล้วก็มีการใช้งานได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นและมีความเฉียบคมมากยิ่งขึ้นนั่นเองทำให้เจ้า Ford V6 เนี่ยตอบโจทย์ในการขับขี่ทุกรูปแบบนั่นเองนะครับนอกจากนี้ระบบความปลอดภัยหรือระบบรูปแบบการขับขี่นะครับผมก็มีมาให้ถึง 6 โหมดนะครับผมซึ่งจะแตกต่างจาก Raptor แค่ 2 โหมดก็คือไม่มีโหมด Baja กับโหมดล็อกเท่านั้นครับอย่างอื่นที่มีมาให้เนี่ยถือว่าครบครันเลยทีเดียวสำหรับเจ้า Ford V6 คันนี้นะครับผมซึ่งถือว่าเป็นรถหนึ่งที่มีความโดดเด่นในเรื่องการใช้งานและการขับขี่ได้เป็นอย่างดีครับเดี๋ยวเรามาลองดูว่าในการขับขี่จริงนะครับว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูติดตามกันครับผม ตอนนี้นะครับเรามาลองตัวเครื่อง V6 3.0 ลิตรนะครับผมซึ่งเครื่องตัวนี้มีพละกำลังแรงม้าอยู่ที่ 250 แรงม้ากับแรงบิดที่ 600 นิวตันเมตรกับทำงานควบคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะครับผมซึ่งถือว่าค่อนข้าง ลงตัวเลยทีเดียวสำหรับเครื่องขุมพลังตัวนี้นะครับนอกจากในเรื่องของความแรงแล้วยังได้เรื่องของความกลมกล่อมแล้วก็ความ smooth ในการขับขี่นะครับผมโดยจากที่เราได้ลองขับทางราบนะครับผมที่เราลองมาถนนดำจากเส้นทางจากเชียงใหม่นะครับขึ้นมาสู่ ดอยแม่กิ่วลมเนี่ยก็จะมีช่วงระยะทางพอประมาณนะครับที่เราได้ลองเรื่องของ top speed หรือเรื่องของอัตราเร่งของเจ้าตัว Wildtrak ตัว V6 ตัวนี้นะครับผมซึ่งจากที่เราลองเนี่ยเกียร์นะครับผมให้การตอบสนองที่ค่อนข้าง smooth ชุดเกียร์ 1-2 นะครับผมไม่ได้กระโชกค่อนข้างเหมือน 2.0 ตัวโบเดี่ยวนะครับผมแต่ได้ความรู้สึกในการออกตัวที่ค่อนข้าง smooth ในการออกตัวแต่ในรอบเกียร์ 3 เกียร์ 4 หรือรอบกลางเนี่ยค่อนข้างตอบสนองในการขับขี่ได้ค่อนข้างดีนะครับผมอัตราเร่งสามารถ shoot จากความเร็วประมาณสัก 80 ขึ้นมาที่ 120ถึง140 เนี่ยด้วยระยะทางที่สั้นๆนะครับผมแล้วก็มีพลังอย่างต่อเนื่องนะครับผมซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดโดดเด่นนะครับผมของเครื่อง V6 ตัวนี้นะครับซึ่งทาง Ford เองก็เคลมเรื่องสมรรถนะเนี่ยได้ค่อนข้างน่าประทับใจเลยทีเดียวนะครับผมโดยอีกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกได้อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของความเงียบนะครับในห้องโดยสารเนี่ยของเจ้าตัว Wildtrak ตัว V6 3.0 ลิตรนี้นะครับผมซึ่งจากการฟังนะครับผมเสียงเครื่องเนี่ยถือว่าเงียบกว่าใน 2.0 Bi-Turbo อีกเสียด้วยซ้ำนะครับในเรื่องของความเงียบของห้องโดยสารนะครับผมเครื่องเนี่ยเร่งเครื่องออกมาเนี่ยก็ไม่ได้กวนใจเวลาใช้รอบสูงๆนะครับเสียงของเครื่องยนต์เนี่ยเข้ามาในห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างน้อยเลยทีเดียวซึ่งตรงจุดเนี้ยผมว่าเป็นอีกหนึ่งความน่าสนใจของเจ้า Ford ตัว Wildtrak V6 3.0 ลิตรเนี่ยครับในเรื่องของความเป็นกระบะพรีเมียมนะครับซึ่งสามารถเก็บเสียงได้ค่อนข้างโดดเด่นเลยทีเดียวเมื่อเทียบกับคู่แข่งในท้องตลาดแต่ในส่วนของช่วงล่างนะครับผมในเจ้าตัว V6 เนี่ยก็ได้มีการปรับเปลี่ยนพอสมควรนะครับ มีการปรับเปลี่ยนตัวปีกนกนะครับเป็นอลูมิเนียม เพื่อช่วยในเรื่องของความเบา แล้วก็มีการปรับเรื่องของตัวยึดฐานแท่นเครื่องนะครับที่มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นรองรับกับขนาดเครื่องที่มีขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็มีแรงบิดที่มากขึ้นนั่นเองนะครับผมตรงจุดนี้นะครับผมทำให้เจ้าฟอร์ดเนี่ยให้ความตอบสนองในการเข้าโค้งนะครับผมได้ค่อนข้างดีนะครับผมรวมถึงล้อขนาดใหญ่ 20 นิ้วนะครับที่เอามาจากตัว Everest ตัวท็อปนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าช่วยในเรื่องของการขับขี่ได้ยิ่งมั่นใจยิ่งขึ้นซึ่งจนจุดนี้ผมถือว่า Ford V6 ตัว 3.0 ลิตรเนี่ยถือว่าค่อนข้างกลมกล่อมในเรื่องการออกแบบในเรื่องของการขับขี่นะครับผมและรวมถึงช่วงล่างนะครับผมพอได้เทียบกับในคู่แข่งท้องตลาดเนี่ยถ้าเกิดเป็นกระบะด้วยกันเองเนี่ยผมถือว่า Ford เนี่ยให้ความนุ่มนวลค่อนข้างมากที่สุดแล้วในกลุ่มกระบะด้วยกันเองนะครับผมจากการที่มีโอกาสได้ลองขับมาจากหลาย ๆ รุ่นนะครับผมซึ่งตรงจุดนี้ผมว่าเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของ Ford นะครับที่ค่อนข้างครองใจผู้ใช้งานได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับผมในส่วนของเรื่องของระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับก็ในตัวเจ้า V6 นะครับผม Wildtrak ตัวนี้ก็จะมีการแบบเพิ่มขึ้นมามี Full Time แบบแปรผันนะครับผม หรือ AWD นะครับผมซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันที่ช่วยในการขับขี่ได้ค่อนข้าง smooth มากยิ่งขึ้น สมมุติว่าถ้าเราขับขี่บนถนนปกติเนี่ยนะครับผม ตัวชุดขับเคลื่อนเนี่ยก็จะจับที่ล้อหลังมากกว่าในการวิ่งออกตัวหรืออะไรอย่างนี้นะครับผมแต่เมื่อเราต้องการพละกำลังในการตะกุยเนี่ย ตัว ระบบขับเคลื่อน4ล้อเนี่ยก็จะ adjust หรือมีการปรับให้เหมาะสมกับการใช้งานในสภาพ ถนนหรือภูมิประเทศที่เราต้องการใช้พละกำลังในการฉุดลากหรือการตะกุยนะครับผมซึ่งตรงนี้ถือว่าช่วยในการขับขี่ได้อย่างสมเหตุสมผลนะครับผมรวมถึงความประหยัดน้ำมันนะครับผมที่จะตอบโจทย์ได้ดีกว่าในรุ่นที่เป็น full time 100% อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมในเรื่องของความประหยัดเนี่ยก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีนะครับผม แต่ทาง Ford เองก็เคลมไว้ที่ 11.8 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับซึ่งดูจากตัว อัตราสิ้นเปลืองอาจจะดูไม่มากเพราะต้องยอมรับว่าเครื่อง V6 เนี่ยก็ถือว่าเป็นเครื่องที่ค่อนข้างใหญ่นะครับผมซึ่งตรงจุดนี้อาจจะได้ในเรื่องของ performance ที่ขับขี่ที่สนุกมากยิ่งขึ้นแต่แรงลากจูนที่ค่อนข้างตอบโจทย์ในการใช้งานได้ทุกสภาพท้องถนนหรือสภาพพื้นผิวครับนอกจากนี้ยังมีเรื่องของระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่ค่อนข้างโดดเด่นนะครับผมซึ่งในระบบต่างๆที่มีมาให้เนี่ยไม่ได้ด้อยกว่าในตัว Ford Raptor เลยทีเดียวแต่ที่แตกต่างกับ Ford Raptor ก็จะมีเรื่องของโหมด Baja และโหมดของล็อกนะครับที่จะไม่มี2อย่างนี้ที่เหลือครับมีเหมือนใน Ford Raptor ทั้งหมดซึ่งตรงจุดนี้ผมว่าทำให้เจ้า Ford Wildtrak V6 คันนี้นะครับสามารถ ไปได้ทุกที่เลยทีเดียวซึ่งตรงจุดนี้เป็นอีกหนึ่งความน่าสนใจของเจ้า Ford Wildtrak ที่นอกในเรื่องของภาพลักษณ์ของความพรีเมียมแล้วในเรื่องของการตะลุยหรือการขับขี่ในทางโหดๆเนี่ยเจ้า Ford Wildtrak V6 เนี่ยก็ถือว่าทำได้ไม่ได้ด้อยกว่าเจ้า Raptor เลยทีเดียวนะครับตรงจุดนี้อันนี้อยู่ที่ว่าตลาดลูกค้าจะชอบแบบแนวไหนนั่นเองกับค่าตัว 1,500,000 19,000 บาท ก็ถือว่าไม่ได้ถูกก็ไม่ได้แพงจนเกินไปนะครับ เนื่องจากมีเรื่องของเครื่องยนต์ที่มีขนาดใหญ่มากยิ่งขึ้น และความโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ที่นำเข้าจากทางประเทศอังกฤษนะครับผมและเครื่องยนต์ตัวนี้ใช้ร่วมทำกับตัว Ford F150 นะครับผมซึ่งถือว่าเป็นรถ ตัวกระบะรุ่นใหญ่ในอเมริกานะครับผมซึ่งถือว่าดูมีความเหมาะสมแล้วก็ถูกมาบรรจุอยู่ในเจ้า Ford Wildtrak ตัว 3.0 V6 คันนี้เช่นเดียวกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูในส่วนรายละเอียดต่างๆ อีกทีหนึ่งนะครับผมว่าเป็นยังไงบ้างของเจ้า Ford Wildtrak V6 3.0 นี้นะครับ หลังจากที่เราได้ลองทดสอบการขับขี่กับเจ้า Ford Ranger ตัว Wildtrak ตัวเครื่อง V6 3.0 แล้วเราจะเห็นว่าเจ้า Ford Ranger Wildtrak ตัวนี้นะครับผมมีความโดดเด่นกว่าในตัวRanger ที่ผ่านๆมาได้อย่างเห็นได้ชัดนะในส่วนของความเงียบนะครับผมซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งหัวใจหลักของเจ้า Ford ตัว V6 ตัวนี้นะครับผมเพราะจากขุมพลังอ่ะที่มีแรงสั่นน้อย แล้วก็มีในเรื่องเสียงของเครื่องยนต์เนี่ยที่ค่อนข้างเบาเลยทีเดียว ซึ่งตรงจุดนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเอกลักษณ์ของเจ้า Ford V6 ในเรื่องของความเงียบในห้องโดยสารนะครับผมจากการที่เราได้ลองขับนะครับผมในการอัตราเร่งรอบต้นนะครับผมอาจจะดึงไม่ได้ดุดันเท่ากับเครื่อง 2.0 ตัวเดี่ยวนะครับผมแต่ถ้าเกิดในการวิ่งอัตราเร่งรอบกลางถึงรอบปลายเนี่ยความแตกต่างเรื่องของพละกำลังเนี่ยค่อนข้างเห็นได้ชัดนะครับ การต่อเกียร์หรือการไหลลื่นของเกียร์นะครับความเร็วเนี่ยขึ้นค่อนข้างเร็วมากๆเลยทีเดียว ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่นของเจ้า Ford Wildtrak ตัว V6 นะครับผมซึ่งถ้าเทียบกับ Raptor ตัวที่เป็นเครื่อง 3.0 V6 เหมือนกันนะครับผมจะแตกต่างกันพอสมควร ตรงนั้นคือมีพลังถึง 400 แรงม้าเบนซินนะครับ แต่ในตัวนี้ให้อรรถรสและก็ความประหยัดที่ค่อนข้างคุ้มค่ากว่านั่นเอง นะครับผมและส่วนนอกจากนี้ในเรื่องของความคุ้มค่าอีกหลาย ๆ อย่าง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบใหม่นะครับที่ถูกแต่งเติมเพิ่มขึ้นมาในเจ้า Ford Wildtrak V6 นี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบ Zone Lighting นะครับที่เป็นการปรับไฟสว่างรอบรถนะครับผมซึ่งสามารถเลือกปิดตามจุดที่เราต้องการได้ในที่มืดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่ง choice ที่ค่อนข้างน่าสนใจรวมไปถึงระบบขับเคลื่อนรูปแบบใหม่นะครับแบบ AWD นั่นคือขับเคลื่อนแบบ full time แบบแปรผันได้นะครับ ซึ่งสามารถแปรผันแต่ละล้อได้ตั้งแต่0ถึง100แล้วก็ 50 50 ก็ทำได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ช่วยทำให้การขับขี่สนุกมาก แล้วก็เราไม่มีโอกาสได้ ขับตัวรถนะครับขึ้นในทางลาดชันอะไรอย่างเงี้ยเราได้เห็นถึง torque แรงบิด 600 นิวตันเมตรของเครื่องยนต์ใหม่นี้ ในการขึ้นเขาเราสามารถใช้รอบเพียงแค่ 2,000 กว่ารอบ เราก็สามารถไต่ขึ้นโค้งพับผ้าหรือโค้งที่ชันมากๆเนี่ยได้อย่างสบายโดยที่ไม่ต้องออกแรง แล้วก็รวมถึงพวงมาลัยที่มีความเฉียบคมนะครับของเจ้า Ford เนี่ยมาอยู่ในโหมดขับสี่ที่มีการแปรผันตามรูปแบบการขับขี่นะครับในการปรับน้ำหนักของพวงมาลัยให้เบาหรือหนักเนี่ยตามรูปแบบการขับขี่ที่เราตั้งไว้นะครับช่วยทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยสามารถขับรถได้อย่างคล่องแคล่วแล้วก็ค่อนข้างมีความเฉียบคมและแม่นยำในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับซึ่งถือว่าเจ้า Ford Ranger ตัวนี้นะครับผมถือว่าตอบโจทย์ในการขับขี่ในทุกมิติเลยทีเดียว และสิ่งที่จะต้องพูดถึงอย่างหนึ่งก็คือที่ขาดไม่ได้ก็คือในเรื่องของความนุ่มนวลของช่วงล่างนะครับของเจ้า Ford Ranger ตัว Wildtrak V6 เนี่ยนะครับผมที่ถูกเซตช่วงล่างแบบแหนบให้มีความใกล้เคียงกับรถ SUV ซึ่งตรงนี้ถือว่ามีความนุ่มนวลน่าจะมากที่สุดในกลุ่มรถกระบะด้วยกันแล้ว แม้จะช่วงล่างจะเป็นแหนบก็ตามนะครับผมซึ่งจนจุดนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความโดดเด่นของเจ้า Ford Ranger ตัว V6 ตัวนี้ สิ่งที่แตกต่างอีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของราคานะครับต้องยอมรับว่าราคาของเจ้า Ford V6 ตัวนี้นะครับอยู่ที่ 1,519,000 บาทนะครับอาจจะค่อนข้างสูงที่สุดใน segment ตลาดกระบะด้วยกันที่ไม่รวม Raptor นะครับผม แต่ในเรื่องของความคุ้มค่าหรือการขับขี่เนี่ยถือว่ามีความโดดเด่นแล้วก็ดูน่าสนใจเลยทีเดียวแล้วที่สำคัญนะครับคือเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ที่รองรับ Euro 5 แล้ว แต่ไม่ต้องเติม AdBlue นั่นเองนะครับผมแต่ถ้าเกิดกลับกันในเอเวอเรสต์ที่ใช้ขุมพลังเดียวกันเนี่ยจะต้องเติม AdBlue อยู่นะครับผมแต่ก็ถือว่าได้ในความคุ้มค่าแล้วก็ความประหยัดนะครับผมให้กับผู้ใช้งานได้เป็นอย่างดีนะครับผมสุดท้ายนี้ฝากกดติดตามกด subscribe ทีมงาน Torque Channel ด้วยครับเดี๋ยวเรามาดูว่าคราวหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปดูรถรุ่นใดต่อครับไปพบกันครับผมสวัสดีครับ